ประธานสภาเวียดนามและคณะเยือนอุดรเพื่อกระชับสัมพันธไมตรีพร้อมเปิดถนนอาหารวัฒนธรรมเวียดนาม เวียดนามทาวน์ ประธานสภาแห่งชาติสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามและคณะเยือนจังหวัดอุดรธานี นายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีให้การต้อนรับ นายเวืองดิ่งเหวะประธานสภาแห่งชาติสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามและคณะ ในโอกาสเดินทางมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ เพื่อกระชับสัมพันธไมตรีพร้อมเปิดถนนอาหารวัฒนธรรมเวียดนาม หรือเวียดนามทาวน์สัญลักษณ์ของการเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ระหว่างไทยและเวียดนามที่จังหวัดอุดรธานี เมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ณ ท่าอากาศยานนานาชาติจังหวัดอุดรธานี นายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี นายสรัญศักดิ์ ศรีเครือเนตรรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีพร้อมด้วยคณะหัวหน้าส่วนราชการและนายสุทินพัชรนาคินนายกสมาคมชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทยชุมชนชาวเวียดนามในไทยให้การต้อนรับนายเวืองดิ่งเหวะประธานสภาแห่งชาติสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามและคณะในโอกาสเดินทางมาเยือนจังหวัดอุดรธานีเพื่อกระชับสัมพันธไมตรีหารือข้อราชการในประเด็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์ และความร่วมมือไทยเวียดนามการสถาปนาความสัมพันธ์เมืองพี่น้อง อุดรธานี ท้าย เงียน การดูแลชาวไทยเชื้อสายเวียดนามที่อาศัยอยู่ในจังหวัดอุดรธานีซึ่งจังหวัดอุดรธานีมีชาวเวียดนามอาศัยอยู่มากที่สุดและถือเป็น กำลังสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและการพัฒนาจังหวัดอุดรธานีนอกจากนี้จังหวัดอุดรธานียังมีการส่งเสริมความร่วมมือสามเหลี่ยมมรดกโลกบ้านเชียงอุดรธานีหลวงพระบางฮาลองเบกวางนิงมาตั้งแต่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และเป็นที่ตั้งของอนุสรณ์สถานประธานาธิบดีโฮจิมินห์ในไทยแห่งที่สามแหล่งศึกษาและท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์โฮจิมินห์ ตำบลเชียงพินอำเภอเมืองอุดรธานี จากนั้นนายเบืองดิ่งเหวะประธานสภาแห่งชาติสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามพร้อมด้วยนายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีและคณะได้เดินทางไปที่ทำการสำนักงานชาวเวียดนามจังหวัดอุดรธานี เลขที่ ยี่สิบสามทับสี่สิบเอ็ด ถนนศรีสุข ซอยสอง เพื่อเยี่ยมชุมชนชาวเวียดนามในไทยและเปิดถนนอาหารวัฒนธรรมเวียดนาม เวียดนามทาวน์ ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมือง อุดรธานี ซึ่งเวียดนามทาวน์ถือได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของการเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ระหว่างไทยและเวียดนาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดอุดรธานี โดยมีส่วนราชการที่เกี่ยวข้องแขกผู้มีเกียรติ พี่น้องชาวไทยเชื้อสายเวียดนาม จังหวัดอุดรธานี สมาคมชาวเวียดนาม จังหวัดอุดรธานี สมาคมนักธุรกิจไทยเวียดนามแห่งประเทศไทย ชมรมนักธุรกิจชาวเวียดนาม จังหวัดอุดรธานี เทศบาลนครอุดรธานีและภาคส่วนต่างๆ ร่วมบูรณาการความร่วมมือทำให้เกิดขึ้น โดยสำนักงานชาวเวียดนามจังหวัดอุดรธานีและเวียดนามทาวน์ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นเป็นมิตรภาพที่ยั่งยืนต่อกันของพี่น้องชาวอุดรธานีและชาวไทยเชื้อสายเวียดนามจังหวัดอุดรธานี นายวันชัย คงเกษม <coughs> ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี กล่าวว่า ราชอาณาจักรไทยและสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามมีความสัมพันธ์ทางการทูตอย่างเป็นทางการเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ซึ่งนับเป็นเวลา สี่สิบเจ็ด ปี ที่ทั้งสองประเทศได้เชื่อมสัมพันธไมตรีในฐานะมิตรประเทศที่ดีต่อกันและ ในปีนี้ยังเป็นปีที่สำคัญเนื่องในโอกาสครบรอบ สิบ ปี แห่งการเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ระหว่างไทยและเวียดนาม อันจะส่งผลให้เกิดความเชื่อมโยง ด้านเศรษฐกิจระหว่างไทยและเวียดนามเกิดขึ้นในทุกระดับโดยเฉพาะในระดับท้องถิ่นและ การแลกเปลี่ยนแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศในการดำเนินนโยบายเศรษฐกิจ ชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนเศรษฐกิจสีเขียว บี ซี จี ของไทยและยุทธศาสตร์การพัฒนา สีเขียวของเวียดนามเพื่อสร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจในภูมิภาคและอนุภูมิภาค โอกาสนี้นายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีพร้อมด้วยนายสลันศักดิ์ศรีเครือเนตรรองผู้ว่าราชการหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานภาคเอกชนของจังหวัดได้ร่วมหารือข้อราชการกับนายเวืองดิ่งเหวะประธานสภาแห่งชาติสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามและคณะรัฐสภาณโรงแรมเซ็นทาราอุดรธานี และในโอกาสเดินทางเยือนจังหวัดอุดรธานีครั้งนี้นายเวืองดิ่งเหวะประธานสภา แห่งชาติสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามและคณะได้เดินทางไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคลหรือหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนตำบลบ้านตาดอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีเดวิดโชคชัยผู้สื่อข่าวจังหวัดอุดรธานีชัยณรงค์อนันทปัญญสุทธิ์ News24 รายงาน